สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้เช่นเคยเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะพิเศษคือพามารีวิวรถนอกสถานที่นะคะ เพราะว่าเก่งกี้กำลังจะพารถนะคะ ไปส่งมอบลูกค้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาชมนะคะว่าวันนี้เก่งกี้พารุ่นไหนมาและแต่งแบบไหนบ้างค่ะสำหรับวันนี้ค่ะมาพบกับ Ford Ranger นะคะ 4 ประตูรุ่น XLT ค่ะสำหรับรุ่น 4 ประตู XLT มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดา 857,000 บาทค่ะสำหรับเกียร์ออโต้ 92,000 บาท เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 160 แรงม้า แรงบิด 385 นิวตันเมตร เดี๋ยวพามาชมค่ะว่าวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง แต่ก่อนไปรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มด้านบนชิ้นแรกกันเลย วันนี้ค่ะด้านบนลูกค้าเลือกติดนะคะ เป็นสกู๊ปค่ะทรงเตี้ย ให้สีสกู๊ปก็คือเป็นสี two-tone นั่นเองค่ะ สีขาวเหมือนกับตัวรถแล้วตัดด้วยสีดำด้าน ในส่วนของด้านบนฝากระโปรงค่ะทั้งซ้ายและขวานะคะ จะติดเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ ลายกราฟิกคำว่า Ranger นั่นเอง ในส่วนของชุดแต่งด้านหน้าวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่ง F150 Spider ค่ะ ประกอบไปด้วยกระจังหน้านะคะ พร้อมฟอนต์อักษร FORD ในส่วนของตัวอักษรลูกค้าก็เลือกเป็นสีขาวนะคะ เหมือนกับตัวรถพี่ๆสามารถเลือกสีได้นะ แล้วก็ไฟ LED 3 จุดค่ะ แล้วก็สำหรับชุดนี้จะมีไฟ LED นะคะ แสงสีขาวตัว C นะคะ แล้วก็แผ่นอะคริลิกนะคะ ด้านหลังสีดำเงา กันชนหน้าสีดำค่ะ พร้อมกับชายกันชนสีเงินนะคะ รุ่นนี้ค่ะมีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานอยู่แล้วนะ ด้านหน้าที่เพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดค่ะ เป็นครอบไฟหน้านั่นเอง เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟสำหรับไฟหน้ารุ่นนี้ก็เป็นโปรเจคเตอร์จากโรงงานค่ะ ด้านข้างตัวรถซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกแบบไม่มีหมุดค่ะ ซึ่งซุ้มล้ออันนี้มาพร้อมกับตัวชุดแต่งด้านหน้านั่นเองค่ะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ เป็นแม็กขนาด 16 นิ้วนะคะ แม็กที่ลูกค้าเลือกก็คือเป็นแม็กลายหยดน้ำนะคะ เป็นแม็กสีดำแล้วตัดด้วยขอบสีเงินแบบนี้จับคู่กับยาง Hankook Dynapro AT2 ค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 26570 R16 ค่ะ แล้วก็ครอบแก้มวันนี้ทำการครอบเป็นสีดำนั่นเองนะคะ จากเดิมเป็นสีโครเมียม เบ้ารองมือเปิดค่ะ สีดำด้านป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือสำหรับด้านบนราวหลังคาค่ะ รุ่น XLT ราวหลังคาเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็ทำการติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถนั่นเอง ในส่วนของกันสาดวันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นกันสาดแท้นะคะของทาง Ford นะคะ4ชิ้นแบบนี้เลย แล้วก็สติกเกอร์สวยๆลายกราฟิกแบบนี้ค่ะ ซึ่งพี่ๆสามารถเลือกลายสติกเกอร์ได้นะ แล้วก็สีของสติกเกอร์และยังออกแบบลายสติกเกอร์ได้เองด้วย ไปต่อกันที่ท้ายกระบะบ้างค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ แล้วก็ roll bar เหล็กทรงขายาวของ Outlander นั่นเอง นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็พี่ๆ Ranger ส่วนใหญ่ก็เลือกติดกัน แล้วก็ครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟรวมถึงเพิ่มมิติให้กับตัวรถ ด้วยการติดเบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบค่ะ และสติกเกอร์ลายยางแบบนี้เลยเนาะที่ฝาท้ายค่ะ ในส่วนของกันชนท้ายพร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะสำหรับรุ่น XLT ค่ะจะมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ภายในค่ะจะเป็นเบาะหนังนะคะ พร้อมกับจอค่ะขนาด 8 นิ้วค่ะ ซึ่งตัวนี้จะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนะคะ 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ หรือชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้ สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ และถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้ว สามารถส่งให้ได้เช่นกันค่ะ ช่องทางการติดต่อของเก่งกี้ขึ้นไว้ให้แล้วค่ะ เบอร์โทรหรือ ID Line สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และฝากเข้าไปช่วยติดตามผลงานของเก่งกี้นะคะ ทาง YouTube ค่ะ และทาง Facebook นะคะ ที่เพจชื่อเดียวกันเลยค่ะ โปรโมชั่น ฟอร์ด by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ขอตัวพาสุดหล่อไปส่งมอบให้ลูกค้าก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย